สวัสดีครับ
ผมต้นนะครับ แล้วก็
กิจครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้เรามาทำพิเรนครับ
ที่ ไม่
ที่วัดแห่งหนึ่ง
ใช่ครับ คือมีข่าวลือหนาหูมากครับ จากชาวบ้านแล้วก็ทางพระในวัดนี้ครับ ผมขอไม่อนุญาตไม่เอ่ยชื่อวัดนะครับ คือมันมีเรื่องเล่าที่แบบน่ากลัวน่าสะพรึงกลัวมากครับ
ครับผม
อืมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าเมรุของวัดแห่งหนึ่งครับ แต่ว่าแสงไฟไม่พอครับ คือข้างหลังเป็นเมรุครับ แล้วก็ข้างๆจะเป็นศาลา คือมีเรื่องเล่ายังไงครับ คุณกิตช่วยเล่าหน่อยครับ
คือเขาบอกว่ามีญาติโยมครับ เอาลูกของผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตแล้ว แล้วก็เอามาฝากไว้ที่ศาลาข้างหลังนะครับ ข้างๆเมรุ
อืมก่อนหน้านั้นคือเป็นยังไงครับ
คือเขาบอกว่าคือรูปเนี่ยไปไว้ที่บ้านแล้วก็เหมือนมีคนมาเรียก
อืม
ที่จะเข้าไปในบ้าน
อาจจะเป็นแบบคนในรูปอาจจะมาเรียกคือเขาอืมใช่
แล้วก็ ใช่ใช่ประมาณนั้น
แล้วจากนั้นคือคนที่บ้านอยู่กันไม่ได้
ใช่เขาก็เลยเอารูปเนี่ย ไปไว้ที่ศาลา
ศาลาที่วัดนี้
ศาลาก็อยู่ไม่ได้
ต้องครับคือพระอยู่กันไม่ได้
พระอยู่ไม่ได้
คือมีเสียงมารบกวนตลอดเลย
ครับ
มีคนเรียกบ้างอะไรบ้าง และที่สำคัญนะครับ ที่รูปนี้ครับ มีความแปลกอย่างหนึ่งคือแบบเขาบอกกันว่าในรูปเนี้ย ถ้าเรามองผู้หญิงคนนี้ในรูป เขาจะมองเราตลอดเลย ไม่ว่าจะไปทางไหนจะมองเราตลอดเลย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวพวกเราไปดูกันดีกว่าครับ
ต้องลองไปดูครับ ตามมาครับ จะเห็นว่าเป็นเมนนะครับ แล้วก็มีศาลาอยู่ข้างๆ เดี๋ยวลองตากล้องลองเดินตามเข้ามา ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งเศษๆมันก็ยุง
เอาละครับ อันนี้ผมก็ยืนอยู่ฝั่งขวาจะเป็นเมรุ ฝั่งซ้ายจะเป็นศาลาครับ เป็นศาลาที่เก่าแก่ ซึ่งพระไว้เก็บของเก่า แล้วทีนี้คือก่อนอื่นนะครับ
บรรยากาศน่ากลัวครับ
ต้องขอบอกว่าขออนุญาตก่อนครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหรือวิญญาณผมไม่ได้มากระทำร้ายอันใด แต่ผมแค่อยากจะมารู้เท่านั้นเองครับว่าเป็นยังไง เอาละครับ ผมก็รู้สึกกลัวเหมือนกันครับ คุณกิตรู้สึกยังไงครับเนี่ย
ถือถือเอาถือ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 ถ่ายเองเลย
กลัวเหมือนกันครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวลองตามเข้ามา
อ่ะครับ นี่ก็ถึงแล้วครับ เป็นศาลาครับที่เก็บรูปดังกล่าว แล้วเรากำลังทำไมครับคุณกิตขึ้นไปดูกันใช่ไหมครับ
เราจะขึ้นไปดูครับ
โอเคครับ ตามมาดูเลยครับ อ่า นี่เป็นโอ่งครับ นี่ก็คือศาลา โอ้ น่ากลัวมากครับ นี่คือบันไดทางขึ้นไปนะครับ คุณจิตครับ ขึ้นแล้วครับ คุณจิตขึ้นครับเดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปแล้วนะครับ ขอไฟฉายหน่อย
ท่านท่านท่านช่วยขึ้น
นี่คุณกฤษณะระฆังทองนะ
ผมไม่ขึ้นแล้ว ผมขอไฟฉายหน่อยผมมองไม่เห็น
อ่ะ จิตครับ
บรรยากาศ
อ่า เดี๋ยวก่อนครับ
บรรยากาศสุดๆมือไม้สั่นมือสั่นจริงนะครับ
อันนี้เรามาอยู่ที่ปลาย <laughs> มือสั่นจริงครับอันนี้เรามา
ก็ตากล้องนี่ยังสั่นเลยนะฮะ
มาอยู่ที่ปลายบันไดของนี่นะครับ เรากำลังจะมาดูครับว่า
เดี๋ยวพอเราขึ้นพอเราขึ้นไปนะครับ
เป็นอย่างไรครับ
รูป จากที่พระบอกมาว่ารูปจะอยู่ทางฝั่งซ้ายติดกำแพง เดี๋ยวผมจะพยายามถือกล้องขึ้นไปกับไฟฉาย แล้วก็ถ่ายให้ดูนะครับ
ไปดูครับ เอาครับ ตามมาเลยครับ
อะไรครับ
ไปฉายพูดถึงไปฉายดูสภาพก่อน ทางฝั่งขวานะครับ
ไม่เห็นเลย
ก็เป็นของเก่า
ฝั่งขวาครับจะเป็นมุ้ง
เอาละครับ
มีโฟม
นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปครับ
ไม่มีพระนะครับ ขออนุญาตนะครับ
กราบไหว้พระก่อน ดูส่องไปที่พระพุทธรูป
เดี๋ยวเดี๋ยว
บูมถ่ายพระ
ถ่ายพระถ่ายพระ
เอาละครับ เดินเข้าไปอีกครับคุณจิตครับ มีของเยอะแยะระวังนะครับ อันนี้ก็คือ
นี่นะครับผมจะ
ทางฝั่งซ้ายนะครับเป็นผู้หญิงครับ
เห็นนะครับเป็นรูป นี่นะครับ
เดินเข้าไปใกล้ๆครับ
มองไม่เห็นต้องมีคนถ่าย
เดี๋ยวผมถือกล้องให้ครับ คุณจิตเดินเข้าไปครับ
ระวังระวังตะปูนะครับมันเป็นไม้ผุเก่า
นี่ครับนี่ก็เป็นรูป
นี่นะครับนี่เป็นรูปที่มาดูกัน
ซูมซูมได้ไหมครับ มองคุณจิตเข้าไปใกล้ๆหน่อยครับ
โอ้ยน่ากลัวจัดครับ
ขออภัยนะครับ ให้มา
น่ากลัวมากๆครับ
เห็นเห็นไหมครับ
เห็นครับ
คุณจิตซูมเข้าไปใกล้หน่อยได้ไหมครับ
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ไม่ได้มาลบหลู่นะครับ
คุณบูม
นี่
เห็นเห็นชัดไหมครับ
ชัดครับ
คุณช่วยช่วยส่องไฟเข้าไปหน่อยเข้าไปใกล้ๆนะครับ คุณจิต คุณจิตถือเข้าไปใกล้ครับ ซูมไปใกล้ครับ
โอ้ย
นี่เป็นบรรยากาศ
นี่ครับรูปนี่เป็นบรรยากาศ
อันนี้เป็นกระดูกของท่านของคุณผู้หญิงครับ
อ๋อนี่มีกระดูกด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ เขาเก็บไว้ที่นี่ครับ ผมสั่นไปหมดแล้วครับ
ต้องต้องขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปครับ เป็นไงบ้างครับคุณกิต ใจเต้นเลย
ผม ตื่นเต้นครับเพราะว่าตอนแรกไม่รู้ว่าจากที่เห็นในคลิปอะครับอาจจะมีถุงกับโกศผม
แต่ว่าพระ
ผมตอนแรกคือพระที่เขาบอกมาเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็นกระดูก
แต่พอพระมาอยู่ด้วยทีหลัง
เพราะมาเพราะ
นี่นี่ที่พวกเรามากับพระพระด้วยครับ
ผม ยังมือไม้สั่นอยู่เลย
เพราะว่าแต่ว่าพระออกวิดีโอไม่ได้ครับ ก็เลยแบบ
ใช่ครับ
พระก็ช่วยถือกล้องให้อะไรให้
เขาบอกว่ามีกระดูกกับโกศอยู่
ใช่ครับ ผมก็แบบ
ผมขนลุกหมดเลย
ขนลุกครับ คือแบบในแววตาของผู้หญิงคนนี้ ก่อนหน้านั้นครับผมได้เข้ามาอีกทีแล้วคือ
คือน่ากลัวมาก
ใช้ได้เลยครับ น่ากลัวครับ เหงื่อนี่แตกนะครับ
ผมจัดว่า <laughs> น่ากลัวเลยทีเดียวผมว่าเอาละครับเดี๋ยว
ขานี่สั่นแงกแงกแงกเลยครับ
เราขอปิดคลิปนี้นะครับ ไว้เท่านี้ก่อนเป็นเหมือนงานทดลองครับ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวอาจจะมีตัวอื่นตามมาอีกครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ